คุณผู้ชมครับ ท่ามกลางเสียงเครื่องยนต์ที่ดังกึกก้องและสมรภูมิการแข่งขันที่ดุเดือดของ MotoGP คำพูดสั้นๆ แต่ทรงพลังจาก Luca Marini นักบิดของทีมโรงงาน Honda ได้สั่นสะเทือนไปทั่วทั้งแพดด็อก เขากล่าวอย่างมั่นใจว่า รถ Honda MotoGP ต้นแบบสำหรับปี สองพันยี่สิบหก นั้น ดีกว่ารถที่เรามีอยู่ตอนนี้แล้ว ทำไมคำพูดเพียงประโยคนี้ถึงมีความสำคัญอย่างยิ่งยวด นั่นเพราะมันมาจากปากของนักบิดที่กำลังแบกรับภาระการพัฒนาให้กับ Honda ยักษ์ใหญ่ที่เคยครองความยิ่งใหญ่บนบัลลังก์โลก จะกลับต้องดิ้นรนอย่างหนักหน่วงในช่วงหลายปีที่ผ่านมา จากทีมที่ทุกคนใฝ่ฝัน ก็ให้เป็นทีมที่ต้องต่อสู้เพื่อเก็บคะแนนในแต่ละสนาม คำประกาศของ Marini จึงเปรียบเสมือนเสียงคำรามแรก ที่บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ สัญญาณที่ส่งไปถึงคู่แข่งทั่วทั้งกริดนั้นชัดเจน Honda กำลังจะกลับมา นี่คือแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ของจริงหรือเป็นเพียงความหวังที่ Honda พยายามสร้างขึ้นมา คำพูดของ Marini มีน้ำหนักแค่ไหน และอะไรคือสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความเชื่อมั่นนี้ เราจะมาเจาะลึกทุกแง่มุมกันในรายงานฉบับนี้ คำพูดที่เต็มไปด้วยความหวังของ Marini ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่มันตั้งอยู่บนรากฐานของการทำงานหนัก และความก้าวหน้าที่วัดผลได้จริงตลอดฤดูกาลที่ผ่านมา บทบาทของ Luca Marini กับโปรเจกต์ของ Honda มีความสำคัญอย่างยิ่ง เขาไม่ได้เพียงแค่นักบิด แต่เป็นหัวใจของการพัฒนา และความแตกต่างระหว่างผลงานในปี สองพันยี่สิบสี่ และ สองพันยี่สิบห้า ก็คือเครื่องพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุด ฤดูกาลฝันร้าย สองพันยี่สิบสี่ ที่จบในอันดับรั้งท้ายของตารางคะแนนสะสม ดิ้นรนอย่างหนักหน่วงเพื่อหาความเร็วและฟอร์มที่ดี เมื่อถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สัญญาณแห่งการฟื้นคืน เก็บแต้มได้แทบทุกสุดสัปดาห์ที่ลงแข่งขัน ทำคะแนนได้มากกว่าปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สาม เท่า หลังผ่านไปเพียง สิบสอง สนาม ผลงานที่ดีที่สุดคืออันดับที่ สี่ ในรอบ Sprint Race ที่บาลาตอน ฟอร์มร้อนแรงแซงหน้ารุ่นพี่ในทีม แอล ซี ไอ อย่างโจอันซากาโร โดยทำคะแนนทิ้งห่างถึง เจ็ดสิบ ต่อ สามสิบเอ็ด แต้มใน เก้า สนามล่าสุด ความทุ่มเทของเขาได้รับการยอมรับจากผู้บริหารระดับสูง ทาอิจิ ฮอนด้า ผู้จัดการทั่วไปของ เอช อาร์ ซี ได้กล่าวยกย่อง Marini ว่า เป็นนักบิดที่เน้นการวิเคราะห์และทำงานหนักอย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งเป็นคุณสมบัติอันล้ำค่าสำหรับโปรเจกต์ที่ต้องการการฟื้นฟูอย่างเร่งด่วน จากการทดสอบรถต้นแบบที่มิซาโน Marini ได้ชี้ให้เห็นถึงการพัฒนาในหลายด้านที่ทำให้เขามั่นใจ แม้ว่าตัวรถจะยังไม่ได้เร็วไปกว่ารถปัจจุบัน แต่ก็มีศักยภาพที่ซ่อนอยู่มหาศาล เสถียรภาพหรือ stability นี่คือการปรับปรุงที่สำคัญที่ Marini เน้นย้ำเป็นพิเศษ หลังการทดสอบ เขาระบุว่าตอนนี้รถมีความเสถียรมากขึ้น
ซึ่งเป็นปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญอย่างยิ่ง เครื่องยนต์หรือ Engine HRC ประสบความสำเร็จในการเพิ่มพละกำลัง และประสิทธิภาพโดยรวมของเครื่องยนต์ และจุดที่น่าทึ่งที่สุดคือ การทำในสิ่งที่เปรียบเสมือนจอกศักดิ์สิทธิ์ของการพัฒนาเครื่องยนต์นั่นก็คือการเพิ่มสมรรถนะ โดยไม่มีข้อเสียใหญ่ ๆ ตามมาด้วย ซึ่งเป็นความสำเร็จทางเทคนิคที่หาได้ยาก และเป็นสัญญาณของการพัฒนาที่แท้จริง Aerodynamic ทีมได้ทำการทดสอบชิ้นส่วน Aerodynamic ที่ซับซ้อนอย่างหนัก เพื่อหาสมดุลที่เหมาะสม ระหว่างแรงกดในทางตรงความเร็วสูง กับการรักษาความสามารถในการเลี้ยวของตัวรถ อย่างไรก็ตาม Marini ได้ชี้แจงอย่างตรงไปตรงมาว่า รถต้นแบบยังไม่ได้เร็วไปกว่ารถปัจจุบัน แต่เขาย้ำว่ามันมีศักยภาพที่สูงมาก ท่ามกลางข่าวดียังมีโจทย์ใหญ่ที่ Honda ต้องแก้ไขให้ได้ นั่นคือปัญหาการยึดเกาะของยางหลัง ซึ่ง Marini ยอมรับว่าเป็นปัญหาสำหรับพวกเราเสมอ ปัญหานี้ส่งผลกระทบตรงๆต่อการทำความเร็วในรอบเดียว หรือ Time Attack ในรอบคัดเลือก ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการได้ตำแหน่ง grid start ที่ดี แต่สิ่งที่น่าสนใจและเป็นสัญญาณบวกอย่างยิ่งก็คือ แม้จะเป็นจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุด Marini ก็ยังชี้ให้เห็นว่า มันดีขึ้นกว่าปีที่แล้ว และช่วงต้นฤดูกาลอย่างมีนัยสำคัญเช่นกัน
ความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วของ Honda ไม่ได้มาจากแค่การทำงานในสนาม แต่มาจากการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างภายในครั้งสำคัญ และการใช้ประโยชน์จากกฎการแข่งขันอย่างชาญฉลาด ซึ่งทั้งสองปัจจัยนี้ทำงานสอดประสานกันอย่างลงตัว การเข้ามาของโรมาโน อัลเบเซียโนในตำแหน่งผู้อำนวยการด้านเทคนิคคนใหม่ ได้นำมาซึ่งการผสมผสานวัฒนธรรมการทำงานที่แตกต่างกัน Marini ได้ชื่นชมการเปลี่ยนแปลงนี้ว่า ทีมได้พบความสัมพันธ์ที่เหมาะสมระหว่างทีมยุโรปและญี่ปุ่น ซึ่งนำไปสู่การตัดสินใจที่รับผิดชอบและรวดเร็วยิ่งขึ้น นี่คือการทลายกำแพงการทำงานแบบดั้งเดิม ที่เคยถูกมองเป็นจุดอ่อนของ Honda มาโดยตลอด การผนึกกำลังของสองแนวทางทำให้กระบวนการพัฒนาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และตอบสนองต่อปัญหาได้ฉับไวยิ่งขึ้น การปฏิวัติภายในองค์กรนี้เกิดขึ้นในจังหวะที่พอเหมาะพอเจาะ เพราะมันคือกลไกสำคัญที่ทำให้ Honda สามารถฉกฉวยความได้เปรียบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่พวกเขามีอยู่ในมือ นั่นคือกฎ Concession ในปี สองพันยี่สิบหก MotoGP จะมีการตรึงสเปคเครื่องยนต์ ซึ่งหมายความว่าผู้ผลิตส่วนใหญ่จะต้องใช้เครื่องยนต์สเปคเดียวกับปี สองพันยี่สิบห้า แต่กฎนี้มีข้อยกเว้นสำหรับผู้ผลิตที่อยู่ในระดับ Concession Rank D ก็คือ Honda นั่นหมายความว่า Honda สามารถพัฒนาเครื่องยนต์ของพวกเขาต่อไปได้ ในขณะที่คู่แข่งอย่าง Ducati เค ที เอ็ม และ Aprilia ต้องหยุดการพัฒนา ความคล่องตัวที่ได้จากการปฏิรูปองค์กรทำให้ HRC อยู่ในสถานะที่ดีที่สุด ที่จะใช้ประโยชน์จากอิสระทางกฎบังคับดังกล่าว เพื่อเร่งไล่ตามและอาจจะแซงหน้าพวกเขาได้ก่อนที่กฎใหม่ทั้งหมดจะเริ่มขึ้นในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ความคืบหน้าของ Honda กำลังจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรง ต่อภาพรวมของการแข่งขันในอนาคตอันใกล้ ทั้งในตลาดนักบิดและภูมิทัศน์ของการแข่งขัน บทสนทนาของแฟน ๆ ในโลกออนไลน์ เริ่มคาดการณ์ถึงสถานการณ์ที่น่าตื่นเต้น หากรถ Honda กลับมามีศักยภาพในการลุ้นแชมป์ได้จริง ที่นั่งในทีมโรงงานจะกลายเป็นที่นั่งที่ร้อนแรงที่สุดในตลาดทันที คำถามที่น่าสนใจคือ ที่นั่งในทีมโรงงานของ Honda จะกลายเป็นที่นั่งที่ร้อนแรงที่สุดในตลาดหรือไม่ และคุณคิดว่าใครเหมาะสมที่จะมาอยู่เคียงข้าง Marini หรือแม้กระทั่งมาแทนที่โจอันเมีย นักบิดระดับท็อปคนอื่นๆ จะหันมามอง Honda เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจหรือไม่ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณค่าของ Marini ในฐานะนักบิดนักพัฒนานั้นสูงมาก และมีความเป็นไปได้สูงที่ Honda จะต้องการเก็บเขาไว้กับทีม ไม่ว่าจะในทีมโรงงานหรือทีมรองก็ตาม การพัฒนาอย่างหนักหน่วงของ Honda ในตอนนี้ คือการวางรากฐานเพื่อเตรียมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงกฎครั้งประวัติศาสตร์ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งเปรียบเสมือนการกดปุ่มรีเซ็ตสำหรับทุกค่ายผู้ผลิต กฎใหม่ที่สำคัญประกอบด้วย เครื่องยนต์ ลดความจุลงเหลือ แปดร้อยห้าสิบ ซีซี แอโรไดนามิก ลดขนาดและควบคุมเข้มงวดมากขึ้น อุปกรณ์ช่วย แบนอุปกรณ์ปรับความสูงหรือ Ride Height Device ทั้งหมด สัมปทาน ทุกค่ายจะเริ่มต้นที่ระดับ Rank B เท่ากัน การที่ Honda เริ่มต้นพัฒนาไปในทิศทางที่ถูกต้องตั้งแต่ตอนนี้ อาจทำให้พวกเขาอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบอย่างมหาศาล เมื่อกฎใหม่มีผลบังคับใช้ จากทั้งหมดที่วิเคราะห์มา หลักฐานต่างๆกำลังชี้ไปในทิศทางบวกอย่างไม่อาจปฏิเสธได้ ทั้งความเชื่อมั่นของ Luca Marini พัฒนาการของตัวรถที่จับต้องได้ การปฏิรูปโครงสร้างภายใน เอช อาร์ ซี ที่มีประสิทธิภาพ และความได้เปรียบจากกฎ Concession ที่เป็นเหมือนแต้มต่อสำคัญ หลักฐานกำลังก่อตัวขึ้น และองค์ประกอบต่างๆ ก็เข้าที่เข้าทาง คำถามในตอนนี้จึงไม่ใช่ถ้าหาก Honda จะกลับมาได้ แต่เป็นผลกระทบจะรุนแรงขนาดไหนเมื่อพวกเขากลับมาได้สำเร็จ ด้วย เอช อาร์ ซี ที่ถูกปฏิรูปใหม่ นักบิดนักพัฒนาผู้มีพรสวรรค์ และความได้เปรียบทางกฎบังคับใช้ที่สำคัญ รุ่งอรุณจอมปลอมในอดีต บัดนี้ดูเหมือนจะเป็นเพียงการวางรากฐานที่จำเป็นสำหรับการฟื้นฟูคืนชีพอย่างแท้จริง สมรภูมิ MotoGP ฤดูกาล สองพันยี่สิบหก จะไม่ใช่การทดสอบสำหรับ Honda เท่านั้น แต่จะเป็นวันพิพากษาสำหรับคู่แข่งทั้งกริดเลยทีเดียว